สมัยก่อนนะครับ ก็เราไม่มีขนมกินนะครับ ผลไม้ก็หายากนะครับ นี่ หวาน หวานนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเก็บผักตำนินนะครับ นี่ครับ ผักตำนินก็ นี่นะครับ นี่นะครับ ผักพื้นบ้านนะครับผม ผักตำนินก็เอาไป เราจะไปกินกับลาบปลานะครับ นี่ครับ อยู่บ้านนอกเราก็อย่างนี้แหละครับ นี่นะครับ ที่เราเก็บได้นะครับ นี่นะครับ ยอดใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็เก็บไปเรื่อยๆ ครับ นี่นะครับ ก็ได้เยอะพอสมควร นี่ครับ นี่ครับ ยอด เด็ดเลยครับ อันนี้ก็ เด็ดเลยครับ อื้อหือ ยอดใหญ่ๆ อ่ะ นี่ครับ โอ้โห อวบๆ เลย เด็ดเลยครับ นี่นะครับ ก็แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ บ้านนอกครับ นี่ครับ เราเก็บมานะครับ เราจะเก็บต่ออีกทีนึง ยอดใหญ่ๆ นะครับ อันนี้อยู่ทางบ้านผมเรียกผักตำนินนะครับ หรือว่าถ้าคนไทยอาจจะเรียกตำลึงก็ได้ แต่ว่าบ้านผมตำลึงก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่กินได้แต่ยอดนะครับ ก็อยู่ตามบ้านนอกนะครับ คือตอนเป็นเด็กนะครับ เรากินผลสุกนะครับ นี่นะครับ นี่ผลสุกนะครับ หมดไปแล้ว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ นี่นะครับ ผลสุกนะครับ นะครับ มาใกล้เลยครับ นี่นะครับ คนสุก นี่ครับ กินได้ครับ กินได้ เด็กบ้านนอกกินได้ครับ สมัยก่อนนะครับ ก็เราไม่มีขนมกินนะครับ ผลไม้ก็หายากนะครับ นี่ หวาน หวานนะครับ นี่ครับ นกชอบกินนะครับผม นกชอบกินมากนะครับ นี่ นี่ครับ